วันนี้พอแล้วครับ ตั้งแต่เช้า เดี๋ยวมาดูยอดกัน ว่าจะเติมน้ำมันกี่บาท ตีไป650ครับ ก็วันนี้วิ่งแอปนี้ได้ 2,000 กว่าบาทนะครับ ในระยะทาง ดูระยะทางกัน184 กิโล อีกแอปหนึ่งก็จะได้ 900 กว่าบาทครับ เดี๋ยวผมจะแคปให้ดู วันนี้ออก
680 บาท
สแกนครับ วันนี้ออกนะครับ นี่นะครับ วันอาทิตย์ นี่ เวลา นี่ครับ โอเคครับ